ในอ่าง เปิดไฟใส่เจียจะรีบหนีเมียละไปนอนในอ่างหมอนวดเขาน่ารักจังหมอนวดเขาน่ารักจังเข้ามาเกาหลังให้เรานอนสบาย นวดให้ก็ดีหน้าตาเข้าที่ไม่มีเบี่ยงบาย จากกอดจากกุมจะยื่นอกตุ้มละทั้งเป็นทางสายเมียเราโถเอาแต่ใจเมียเราโถเอาแต่ใจทนอยู่ไม่ไหวก็ต้องว่าไอชีวา แง่ ไปครับป่าโบงหนวดคนแล้วครับ เขาบอกน้ำห้องดีขึ้นอย่างนี้สวัสดีครับพี่เชิญครับพี่เพิ่นว่า <laughs> อ้าวอันนี้แม่นเมานัวหัวมวนกันไปสมัยสมัยนี้สมัยใหม่สมัยพัฒนาสมัยมาปุ้งเขาสมัยเสาออกดอกผู้สาวออกนอกบ้านมั่นทองกองน้ำตาสมัยสร้างวันงาสมัยป่าวัดยังสมัยหมอลำมูหมอลำเลียงวดภาษาวังงามหลายหอดสร้างเอปังไฟเพิ่นยังวดกระดาษนักปากอ่างตำราเจ้าหัวกูเจ้าหัวสาเพิ่นยังอ่างพัดยศเอาหมอเขียนโจมาเอาเงินสะก่อนเด้อขอยกับฟ้าวน้ำพีน้ำนองเฮาเนี่ยหลายขอยานเวลามันเบิดก่อน มาเอาเงินน้ำเมียดมสะก่อนหมอแคนโจ เอาบัดนี้ก็มาถือยังเกิดมาวะ มาถืออยู่ ขอบคุณครับสมัยสร้างวัดงาสมัยป่าวัดเยียงหมอลำโมหมอลำเลียงวัดพระศาสตร์ว่างามหลายหอดสร้างเอบางไฟเพิ่นยังอวดกระดาษนักปราชญ์อ้างตำราเจ้าหัวครูเจ้าหัวซาเพิ่นยังอ้างพัดยศวัดนี่ก็ต้องอ้างโบสถ์อ้างวิหารซึ่งเป็นของธรรมดาของแม่ซึ่งมื่อนี้ตกว่าปีสองพันห้าโลกาเสียไหววันเดี๋ยวเอาไว้สมีสักก่อนอันไว้ขึ้นมาหาสังขารสังขาราเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจังไหนเดินไปเลย เป่าแค้นอยู่นี่ก็อย่าเสียชีดว่าพ่อตายเปลี่ยนเด้อพี่เอ้ย ล่ำอยู่นี่ก็อย่าเสียชีดว่าพ่อตายเปลี่ยนเฮาก็ได้ นางอยู่นี่ก็อย่าเสียชีดว่าพ่อตายเปลี่ยนอยู่นี่ เฮาต้องมีสติตั้งมั่นไว้ในสังขารสังขาราเกิดแก่เจ็บเปลี่ยนเรียนอุ่นของเฮาเนาะแม่เนาะ เพิ่นว่าฝึกให้เป็นตายก่อนตายสบายเอ้ย นี่ละแม่บุญนะเฮาตายไปแล้วให้เป็นตัวอย่าง เป็นคู่ใหญ่เฮาเดี๋ยวบัดเฮาได้เบิ่งได้พิจารณาสังขารเฮาบัดเนี่ยไป เอาอันนี้สาเรือคุณพ่ออันผู้ใดเรือแมวลำขึ้นเดินไปไวไวอันผู้ใดเรือแมวลำก็มาเดินไปไวไวนี่เรือมีแต่สมปางไม่เหวยรวยสั้นบ่เห็นเดินดุงนะบ่ได้รุงสังขารบ่อนมันโทลำมันยังพอฟังได้บ่อนคุณเฮานำใส่โทลมังอยู่จีฟังเอาสาบานนี่เริ่มดันโลกน้ำจังละพอมีวนคำย้ำเที่ยวเดินจรจัดหาก่อนมันดีจังมีคนย่องตาแล้วย่องยังเข้าเป็นจ้างหนายางมีรูปปากขันธุเวทนาขันธุสัญญาราขันธุสังขารขันธุวิญญาณขันธุวันโตมันตังนี่ว่ามีแนวอย่างทำไรได้เกิดองค์ปันเสิงทางนากบางเสียโมเฮาองค์ละพระพุทธเจ้าองค์ละพระพุทธเจ้าบอกเราสันนิษฐานว่าเป็นการให้สูญเสื่อมถอยไปไรรูปเล่รำนี้ไรสังขารปรุงแต่งลุงเอ้ยยาย แม่อยากคือเบิดไปเสร็จ
บ่ท่านเบิดลี่ล่าเขา
เอาตี เอาฟอดเยอะเลย เอามาห่องโอกโอกอย่าเป่าแค้นก็ได้ จ้าเพื่อลูกพี่เขา เอาฮานี่หมอแคนเอ้ยรูปเลนะมีไว้สังขารผงเตียงเบงนั้นเลี้ยวออกเป็นส่วนส่วนทวนเขาแบ่งตอนโตเจ้า อ้าโอ้ยว่าแม่นสิพอมาขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเดี๋ยวดิมีแหงเอามารับรางวัลสังวันหมอแคนบาทเนี่ย ผู้หนึ่งก็มีภารกิจต้องเฮ็ดอยู่บ้านละตีข้าลูกน้อยขอบคุณหลายๆครับ